ผักสวนครัวจัดเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญและเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ได้รับความนิยมสูง แต่การผลิตผักให้มีคุณภาพดีไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะผักทุกชนิดอ่อนไหวต่อโรคและแมลง ดังนั้นนวัตกรรมโรงเรือน อีแวป อัจฉริยะจึงถูกคิดค้นขึ้น เพื่อช่วยเกษตรกรตอบโจทย์ปัญหาการควบคุมปัจจัยการเจริญเติบโตของผลผลิต
จริงๆก็คือโรงเรือนพืชแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งในช่วงประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรก็ได้วิจัยโรงเรือนพืชหลากหลายแบบนะครับ ซึ่งเราก็วิจัยได้ไปถึงโรงเรือนพืชแบบที่เป็นคล้ายๆมุ้งตะข่ายนะครับ ซึ่งเราก็พบว่า มันยังมีปัญหาเรื่องแมลงตัวเล็กๆลอดเข้ามาในมุ้งได้นะครับ ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องใช้ สาร ชีวพันธุ์ในการกำจัดแมลงนะครับ เนื่องจากทางผมเองเป็นวิศวะก็เห็นว่าถ้าเราสามารถ ลดการใช้สารในการกำจัดแมลงได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีก็เลยลองมาศึกษาเรื่องของโรงเรือน อีแวป นะครับ แต่คราวนี้โรงเรือน อีแวป เนี่ยในไทยมีความพยายามใช้กับพืชมาพอสมควร แต่ว่าไม่ค่อยสำเร็จ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องความชื้นค่อนข้างสูงนำสู่การเป็นโรคของพืชง่ายนะครับ เราก็พยายามจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะครับ เพราะไม่งั้นทำโรงเรือน อีแวป อัจฉริยะไป แต่ถ้ายังต้องใช้สารเคมีป้องกันโรคพืชก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร เป้าหมายของเราตอนนี้เราพยายามจะทำโรงเรือนที่จะไม่ใช้สารในการกำจัด ทั้งศัตรูพืช ทั้งโรคพืชนะครับ ทั้งแมลง
หลักการทำงานของนวัตกรรมโรงเรือน อีแวป อัจฉริยะ คือการนำเอาระบบ Evaporative Cooling System หรือพัดลม อีแวป มาติดตั้งในโรงเรือนเพาะปลูกเพื่อระบายอากาศและเติมออกซิเจนให้กับพืช โดยจะใช้การระเหยของน้ำช่วยในการทำความเย็น ทำงานร่วมกับระบบเซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมิภายในโรงเรือน และตรวจค่าความชื้นสัมผัส ทำให้เกษตรกรสามารถควบคุมปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชได้ดีขึ้น รวมถึงมีการติดตั้งระบบให้น้ำและปุ๋ยแบบอัตโนมัติเพิ่มเติมได้อีกด้วย
กระบวนการทำงานจริงๆของมันนะครับ คือเราจะมีสมองกลนะครับ เรียกว่า ภาษาเต็มๆ จะเรียกว่าสมองกลฝังตัว เป็นตัวที่จะอ่านค่าจากเซ็นเซอร์นะครับ ด้วยความเร็วค่อนข้างสูงมากทุกๆ 30 วินาทีนะครับ ไม่ว่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เซ็นเซอร์ความชื้นสัมผัส ทั้งภายในและภายนอกโรงเรือน แล้วก็เซ็นเซอร์แสง ความเข้มของแสงภายนอกโรงเรือน เอามาประมวลผลด้วยสมการควบคุม แล้วก็ จะเอาไปควบคุม 4 ตัวนะครับ ได้แก่ ปั๊มน้ำของแผงความเย็นนะครับ แล้วก็พัดลมของแผงความเย็นแล้วก็พัดลมหมุนเวียนภายในโรงเรือนแล้วก็ม่านพรางแสง
ปัจจุบันเกษตรกรมีแนวโน้มหันมาปลูกพืชผักในโรงเรือนกันมากขึ้น เพราะนอกจากจะช่วยควบคุมปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชได้ดีแล้ว ยังช่วยลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรได้อีกทางหนึ่ง โดยเฉพาะหากใช้นวัตกรรม อีแวป อัจฉริยะควบคู่ไปด้วย ก็จะทำให้เกษตรกรบรรลุเป้าหมายการยกระดับสินค้าเกษตรในยุค 4.0 ได้ไม่ยาก เพราะทุกปัญหาแก้ได้ด้วยนวัตกรรมตามหลักวิทยาศาสตร์